โยโยโย
ไหวเลยไหวเลยถ้าอันนี้ไหวเลยไหวเลย คนเท่ากันเลยเนี้ย
โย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  อยู่เล่นได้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 ลง
คนเท่ากันเลยเนี้ย
อย่ามาห้ากันมาในนี้มันอายเขา
รถด้วย
ล็อกกันลุง
มีระเบิดบ้านรถไปจอดใกล้ๆก็ได้นะถ้าจะเล่นในบ้านมันอ่ะรอทุกคนมาบอกว่ามันอยู่เรียกมา
ในบ้านมีดเสียเปรียบด้วยกูบอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนลุงเพิ่มความ
ไปเอารถไปจอดใกล้ๆจะได้อุ้มได้สะดวกไปเร็วๆ มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
มี
ลองชนกันเองลองชนกันเอง
ไประเบิดดิไประเบิดดิ ไประเบิดเร็วก่อนที่มันจะมากันเยอะเร็ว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 
มาแล้ว
ไม่ลดไม่ลด
ชุบเพื่อนด้วยนะ
แต่บ้านมาเนี่ยเปลี่ยนจากนครบ้านอ่ะ
ชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยเพื่อน
นั่นเลยเพื่อน
ถ้าเพื่อนล้มตายจริง
สู้เท่าที่ไหว
เพื่อน
หมอเทวดาเร็วโกโก้มาแล้ว
ใช่เราต้องช่วยกัน พี่ชุบทุกรอบอ่ะ
มาได้เพื่อนมาตามหลัง
สามแล้วพี่ชั้นสามละ ได้อยู่
น้องครับน้องเลขอะไรอ่ะ
ตำรวจกำลังจะมา
ปืนไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้ปืนมันมียากันเทเซอร์กัน
ตำรวจกำลังจะมานะตำรวจกำลังจะมา
ว่าอยู่พี่
ใช่เมื่อกี้มัน
กินยาด้วย
รับแจ้งถึง
แจ้งตำรวจแล้วเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยกลัวจังเลย
กลัวจังเลยไอ้เหี้ยแจ้งตำรวจไอ้สัตว์
ทำไมพี่สกอตขี้ขาดจังเลยครับพี่
กินยา
ถ้ารู้ว่ากลัวก็ไม่ควรจะมาเล่นตั้งแต่แรกนะครับผมถ้าเป็นคนขี้กลัว
มาแล้ว
ไป
ไฮตื่นไอ้สัตว์มึงอยู่ไปเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ไฮรถซิ่งไอ้ไฮรถซิ่งมาแล้วรถไอ้ไฮรถซิ่งมาแล้วปล่อยแม่งแล้วปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตายฟรีไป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 
เราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่นแล้วเฮ้ยเราต้องเล่นเราต้องเล่นเราต้องเล่น
เล่นแล้วตำรวจกำลังมาเล่นแล้ว
ต้องเล่นเราต้องเล่นเอาเลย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  ต้องเล่นเราต้องเล่น
ทำอะไรนอกบ้าน
กว่า
ตายหนึ่งเอ้าเออ
ถอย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 กูเตียงถอยถอยตีไป
พี่ถอยพี่ เราต้องเล่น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 
นะใจเย็นนะ
มาเล่น
เฮ้ยมาตรงบันไดเยอะตรงบันไดเยอะตรงบันไดเยอะ
มาเยอะมาเล่นตรงบันได
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบอยู่
มา
cover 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 พี่ตีระวัง
ตายหน่อยหน่อย
ตีไปตีไปตีไปให้เซิร์ฟเล่นก็ได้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 
อย่าน้อยอย่าน้อยค่อยเล่นค่อยเล่น
ให้เซิร์ฟเล่น
เพื่อนเล่นชุบเพื่อนเล่น
ค่อยค่อยค่อยไหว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 
แจ็คเอาแหละเอาแหละ
ค่อยเล่นนะ
สวยเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
หลบสวยหลบสวยหลบสวย
อะไรอ่ะ
หลบสวย เปิด
ไอ้ที่แอคนี่มันชุบเอาไม่ดีสวย
สวยข้างบน
บอสเอากูไอ้เหี้ย
สวย
ไอ้เหี้ย
ชุบไหมไอ้ฟูไอ้สัตว์ไม่รู้สิบเปียมึงอ่ะค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
พี่โนเตือนพี่โนเตือนครับพี่
ตายไปดิเฮีย
ยืมมึงเจ๋งอ่ะยืมมึงเจ๋งอ่ะ
แม่งวับ
ไอ้จริงเด็กเขียวไม่ดีสัตว์ตายซะไอ้เฮีย
หัวมังกรแม่งดิ
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์อ่ะพี่กูลำคุยแน่
กูบักเหี้ยอะไรเนี่ยกระโดดมาข้างนอก
กระจอก
พี่โนหัวกำแพง
เหี้ย โอ้เล่นกระจอกไอ้เหี้ยคนอย่างโง่ไอ้เหี้ยเล่นเยอะก็เปล่าไอ้สัตว์โง่เหมือนเดิมไอ้เหี้ยรับอีกเพิ่มมะรับเพิ่มอีกป่ะไอ้สัตว์รับ M1 ป่ะมึงอ่ะ
มากว่ะปักเหม็นไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไปกูจะไปแจ็คต่อ
ผมเตือนพี่ชุบหน่อย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ถอย
ตัวคนเดียวปะเนี่ยไอ้โก้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายพี่หน่อยตายพี่หน่อยโก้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 
วับจัดไอ้สัตว์กูชุบแจ็คเอง
ออกไปเลยครับออกไปเลย JK ออกไปเลย JK ออกไปเลย
คุณต้องช่วยชีวิตตัวเองก่อนนะเขาปองร้ายผมมากคุณตำรวจ
อันนี้บ้านเขาไงครับคุณมาบุกบ้านเขานะ
ผม ไปนี่ไงผมกำลังจะไปนี่ไง
ไอ้เหี้ย
ก็เหมือนก็มีดีแค่จำนวนปะวะเอา
ปัญญาอ่อนปะวะไอ้เหี้ย
ก็มีดีแค่จำนวนปะวะกูถามจริงเถอะ
วับวับวับจัด
หอเพื่อนไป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 หอเพื่อนหอเพื่อน
ไอ้บางทีเด้งดิ
หอเพื่อนไป
ไอ้เหี้ยมึงขอโทษอีก
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โนใจเย็นก่อนพี่เดี๋ยวเราเคลียร์เพื่อนเราก่อนพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่โนใจเย็นพี่
มาดิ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 
ไม่เพื่อนเราติดคุกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
มาดิมาดิมา
เหรอวะกูนึกว่าวัดไอ้สัตว์
กูอยากสวนด้วยไอ้เหี้ยกูไม่โง่
หัวนี่ไงเหี้ยอะไรพูด
จุบเพื่อนได้ปะครับจุบเพื่อนได้ปะ
ต้องซ้อมเยอะๆได้ดู
จุบเพื่อนได้ปะจุบเพื่อนได้ปะ
ครับแจ้งไม่ออกโดนจับแล้วนะ
บุกลุกแล้วแจ้งบุกลุกให้หมดเลย
จุบเพื่อนได้ปะจุบเพื่อนได้ปะ
เขากดจริงเขากดจริงเขากดจริง
จุบเพื่อนได้ปะ
พี่ต้องออกนะครับไม่ออกจับแล้วนะ
มึงชุบดิเหี้ยมึงจะถามทำไมมึงชุบมึงก็ได้แล้วไอ้สัตว์
ออกเลยครับ
แจ็คชุบดิ
คนช่วยข้างบน
ออกเลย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 
ชุบดิชุบดิชุบดิ
พี่เปปะ
ชุบดิไอ้เหี้ยชุบดิ
เอาเพื่อนเราออกดิเอาเพื่อนเราออกดิเอาเพื่อนเราออกดิ
ไปแล้วนะคุณตำรวจแจ้งบุกรุกได้นะ
มึงชุบได้เว้ยมึงชุบได้เว้ย
อยู่นะพี่ช่วย
จานมาชุบให้หน่อยมาชุบให้หน่อย
อย่าช่วยบอยนะ
มียาชุบปะชุบ
ไอ้บอยตื่นไอ้บอยตื่นตื่นปะวะ
ผมชุบไม่ได้ผมบักผมบักผมบัก
บอยชุบเพื่อนข้างบนที่บอย
ผมชุบเป็นคนเนี้ยผมชุบไม่ได้ว่ะ
แล้ว
ชุบไม่ได้นะชุบไม่ได้นะครับชุบไม่ได้นะ
งั้นก็ให้ห่อไปแล้วครับ
ห่อไม่ได้ครับคือเจ้าบ้านเขาแจ้งความมาแล้วในตรงเนี้ย ยังไงก็ต้องเอากลับไปทำคดีครับ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โดนจับนะครับน้อง
แทงตำรวจนี่ไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันไป
ไอพิงมึงเอาจริงดิมึงซื่อบื้ออะไรขนาดนั้นมึงแค่แบบเอาศพวิ่งออกไปข้างนอกอะไอ้เหี้ย
กลับแล้วเอาเขาอุ้มเขาอุ้ม
น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องทำไมทำเงี้ยน้อง เฮ้ยน้องมึงทำงี้ได้วะน้องน้องเอาดูนั่นตำรวจดูดิเอา
มึนจัดไอ้เหี้ยพิงมึนจัดไอ้สัตว์
น้องเหี้ยอะไรมึงน้องเหี้ยอะไรน้องเหี้ยอะไรฮะมึงพูดดิมึงน้องเหี้ยอะไรทำแบบนี้เหี้ยอะไรไร้สาระดิ โง่
อย่าอ่อนเดี๋ยวเฮีย
เออ
กูจะชุบเพื่อนกูก็ไม่ให้ชุบจะให้ห่อก็ไม่ให้ห่อ
มึงหุบปากไปเด็กเหี้ย
การเป็น SC บ้านและไอ้เหี้ย แข่งรถซิ่งเหี้ยมีปัญญาซื้อ
แล้วมือเหี้ยอะไรมึงเข้ามามึงก็ต้องนี่ก่อนเว้ย
อติผม
บอกให้หยุดก่อน ทำไมวะ
ชุบปักอะ
แล้วมึงได้ชุบใครอีกปะล่ะ
ยังไม่ได้ชุบเลยเดี๋ยวตีเอาลุงไปชุบนะ ผมมี AD อยู่
จะตีแม่งให้ออกแก๊งเลยพวกเคียเนี่ยไอ้สัตว์ไปรับสภาพไอ้พวกไอ้เหี้ยบอลเอา
มึงโดนแทงตอนชุบเหรอ
อืม
นี่ศพลุงใช่ปะ
ใช่ใช่
ตอนแรกพี่นึกว่าศพชักนมด่าแม่งซะ ตัวมันแปลกมากเลยเว้ยกูไม่ได้แบบพี่แบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแบบคือไม่ได้ยืนนิ่งๆอ่ะกำลังตีอยู่อยู่ดีพี่โดนมันอนิเมะอ่ะ
มันบูทมาไงบูทมาไง
ไอ้เหี้ยไม่แต่พี่ไม่ได้โดนแทงมันแทงเลยนะ
ใช่ใช่มันบูทมาไง
อนิเมะพี่ได้เลยอ่ะ เออต้องเรียนรู้ทริคใหม่ละ มันเดี๋ยวพี่ชุบเองกิฟมา
กิฟมาอะไรกิฟศพอะไรวะ
ไม่ใช่กิฟ U A B C มาพี่ไม่มี เลข829ชุบหมดแล้ว ตำรวจมันงงอะไรวะ
เพื่อนผมตามมาเลยครับตามมาเลยเอาเข้ามาเอามา
มาจับมา
มาจับมามาจับมามาจับ
มามา
มาจับมามาจับมามาดูมามาดูมา
ไอ้เหี้ย มาไล่เร็วเร็วเร็วรีบถล่มถล่มเร็วถล่ม
ไอ้เหี้ย กูก็ยืนอยู่เฉยๆนะเว้ยกูก็ตายเฉยเลยไอ้สัตว์งงอ่ะ
งงบ้างงงบ้างงงบ้างโดนอย่างนั้นอ่ะว่าแบบ
ตายเฉย
ไม่ได้ยุ่งอะไรเหี้ยกับมันทีแรกไม่โดนมันเทียงแล้วทีแรกปุ๊บอนิเมะเลยกูงงเลยเหี้ยทิกไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเอาระเบิดไประเบิดคุกไว้รอเลย ไประเบิดคุกไว้รอเลย กูมีระเบิดอยู่เต๋แม่งเป็นระเบิด
ในบ้านมีอยู่ครับในบ้านมีอยู่ในบ้านมีอยู่
อะไรวะในบ้านมีระเบิดเหรอกูมีอยู่ในรถ
ลุงจะอะไรครับลุง
ใช้5 ลูก
ลุงจะอะไร
กูมีระเบิดอยู่
ช่วย
มี3 ลูก
ใช่ไหมเดี๋ยวว่าช่วยเองลุงไม่ต้องลุงช่วยเอง
ไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดไวกว่า
ระเบิดไวกว่าตีคนเดียวไม่ไหว
ก็ชัดระเบิดไงว่าจะไประเบิดให้อุ้มมีระเบิดครบแล้ว
5 ลูกนะ
แจ็คมีตมก่อนว่าแจ็คมันชุบไม่ได้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวกูไปรีหน้าคุกเดี๋ยวกูไปรีหน้าคุก
เออไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวมันต้องรีตมทีนึง
ไม่กูงงเว้ยไอ้พงไอ้พิงมันเหลี่ยมหายไปไหนหมดวะมึงอุ้มศพมาก็ได้ปะวะไอ้เหี้ยเหลี่ยมแบบหายไปหมดเลยอ่ะเป็นคนที่แบบหัวอ่อนเกินไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวไปรีหน้าคุกก็ได้
กูยืนงงอ่ะไอ้เหี้ยแบบกูเป็นห่ออยู่แต่ว่าไม่ห่อไม่อุ้มกูออกไปอ่ะไอ้สัตว์
ใครอ่ะคนใคร
ไอ้พิงไอ้เหี้ยเหลี่ยมหายกันหมดไอ้สัตว์ต้องรับเหลี่ยมใหม่อ่ะไอ้เหี้ย
เออพี่เห็นข้างล่างพี่เลยชม
ผมชุบเพื่อนข้างบนแล้วโดนขัดนี่ชุบต่อไม่ได้
พี่โนโดนถีบทีเดียวแม่งลุกเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
แต่โดนไม่เยอะเพื่อนเราช่วยออกมาเยอะ
โดนเยอะไหม
เราไม่เยอะครับลุง
แจ๊ครถมาดิแจ๊ค
เราทั้งชุบทั้งห่อไปออกมาเต็มเลยครับ
ใช่ไหม
เอารถคันไหนครับ
คันไหนก็ได้
แต่มันโดนยึดคนหนึ่งนะลุงมันโดนมันแทงเพื่อนเรา
โดนยึด
โดนได้ไงอ่ะ
เอ้าแต่ว่ามันในบ้านโดนได้ไง
ไม่มันแทงหน้าบ้านมันนะมัน
โดนอะไรยึด
มันโดนยึดนะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับลุง
มันแทงเพื่อนเราข้างหน้าบ้านนะโคตรโง่
หรือพกสมองจากห้องน้ำไว้เหี้ย
ผมงงมากเลยในบ้านมันไม่แทงแต่มันแทงนอกบ้านมันยืนมึนกันจัดอะ
ปากดีแบบนี้อย่ามาขอจบ
ผมไปห่อเพื่อนมันยังแบบว่า
ไอ้เหี้ยตำรวจซัดกันยับเลยตอนเนี้ย
ใช่เหรอซัด
ใส่กันเละเลยเหรอ
ในวอใส่กันเละตอนเนี้ย
ใช่ ตำรวจเขามึนมันก็มึนหมด
ใส่กันเละจัดอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
ออกมาหมดเลย
ทำไมวะไอ้เบิร์ด
เนี่ยลองขึ้นฟังดูดิก็เหมือนประมาณแบบว่าทำไมไม่จับทำไมมึงทำงานคนเดียวหรอโอ้วันนี้ผมเฟลอ่ะพี่อะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะ
เฟลเยอะเหรอ
เออตำรวจแบบทะเลาะกันจับจัดเลยตอนเนี้ย
เพื่อนเราออกมาโคตรฟรีอ่ะ
ไฟแรกโคตรฟรีอ่ะดูดิเหี้ยไม่โดนเลยไม่เสียอะไรเลยสัส
ไฟแรกไม่โดนอะไรเลยไอ้สัตว์
บ้านเขาเราโดนจับ
ไอ้เหี้ยแต่คือมันเห็นเราปุ๊บมันแจ้งตำรวจเลยเว้ย
เออพวกเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นแบบนี้อยู่แล้วไอ้สัตว์แบบคนน้อยกว่ามึงเข้าใจว่าแบบคนประมาณกันอ่ะแต่ก็ยังแจ้งอ่ะแต่มึงต้องได้เปรียบจริงๆอ่ะถึงมันจะไม่แจ้งอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเราก็เล่นวันเนี้ยถ้ามันอยู่กันเยอะกูก็ไม่เข้าอ่ะนึกภาพไหม
เออ
อยู่กันเยอะกูก็ไม่เข้าอ่ะรอมึงน้อยกูค่อยเข้าอ่ะกูไม่ให้มันได้เปรียบแล้ว
แล้วสกอตถามว่าไอ้เรื่องที่สกอตโดนอาวุธนี่ยังไงเฉย
ดูครับพี่ ดูดิดูดิดูดิจะยึดหรือเปล่าไอ้เหี้ยของกูโดนอ่ะกูยังโดนยึดอ่ะถาวรอ่ะไอ้สัตว์ ดูดิจะโดนยึดหรือเปล่าฟังอยู่แป๊บ ฟังอยู่แป๊บหนึ่งแจ็คดูดิว่ามันจะโดนยึดกันปะ
เอาไปเลยครับ
ไม่มึงเอาเบิกรถมายังอ่ะ เดี๋ยวต้องรวมคนเลเบลอ่ะรวมคนเลเบลอ่ะ
ได้ครับได้
เจ้ากูโดนอีโมเฉยเลยกูงงไงไอ้เหี้ย
ที่บ้านสกอตอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเข้าแผนนะฮะผมจะไม่เล่นแบบว่าถอดสมองละ ให้ทุกคนไปรวมเลเวลไปต้องเติมเกาะ ไปวันนี้เราเต็มที่ไม่เล่นตามแผนใครทั้งนั้นไม่โผล่ไม่ออกคนเยอะค่อยๆเล่นงูกินหาง
มีตำรวจอยู่ที่นั่นอยู่เลย
ไป
เจอหน้าคุกนะในบ้าน ในบ้านเจอหน้าคุก
มันน่าจะอ่านไอ้นี่มือถือ คุณมาพูดว่าแชท JK ถมแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเป็น JK ถมอะฮะอันนี้ผมถามหน่อยอ่ะอย่างเช่นอ่ะ อย่างไม่กี่วันก่อนอ่ะผมตีกันอย่างเงี้ยก็มีคนมาโถมผมก็ไม่บอกว่าเป็นแชทเขานะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะฮะผมก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นของเขาเพราะมันมีพวกเยียนเข้ามาเยอะแยะอยู่แล้วคือกับกลายเป็นว่าคนไปโถมเท่ากับแชท JK อย่างเดียวหรอครับอันนี้ผมถามเป็นความรู้นิดนึงนะครับ อาจจะเป็นคนอื่นไปโถมก็ได้กับกลายเป็นว่า JK โถมเฉย คุณก็มีวิธีจัดการของคุณเนี่ยผมก็มีวิธีจัดการของผม ไปโถมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คุณก็มีวิธีจัดการของคุณผมก็มีวิธีจัดการของผมโถมผมมาผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็มีดาบจัดการของผมผมก็มีแชทของผมอยู่พื้นที่ของเรา มันจะโถมไม่ได้อยู่แล้ว ผมพูดตลอดว่าอย่าไปโถมเราห้ามแล้ว เราห้ามแล้วอ่ะ ในเกมมันก็คือในเกมอ่ะ ไอ้พวกโถมไม่รู้ว่าเป็นใครบ้าง ไปเอาของเลเบลก่อนก็ได้มั้ง ไปเดี๋ยวมันยังไม่มา
เอามาแล้วครับ
เอามาแล้วครับเอามาแล้ว
ไปแจ็คไปเอาของเลเบล
ถ้าอย่างนี้ดีจีไปเปิดนครบาลด้วยเหตุผลที่ว่าลุงบุญส่งเคยพูดกับน้าโรเบิร์ตว่าจะไป GDC ได้ปะครับ
ก็ได้นะมันก็ได้ไม่ใช่หรอ
เหรอครับ
ไม่รู้อะผมก็ไม่รู้อะอันนี้ตอบยากมาก
273ครับ
รีเบิร์ทีวีแผ่นปีรีเบิร์ทีวีแผ่นปี
โอ้100 บิตนะครับ
3 เดือน
รู้สึกหมดแล้วนี่หว่า วิ่งไปไหนมาจาก
ซื้อถุงมาซื้อถุง
โดนจับกี่คนอ่ะ
เลิฟเลิฟ
โดนจับกี่คนอ่ะ
โอ้ยไอ้
โดนแค่สองเอง
นั่นเหรอ มันโดนยึดอะไรไปอ่ะ
ไม่โดนแล้วครับ
หน้าปากหลาม
อะไรไอ้ไทยอะนะ
ไม่
ฝั่งมันแทงเหรอ
ฟัง
แทงนอกเขตปูน แล้วเขายืนกันเยอะจัด
อยู่กันลืมลืมลืมเลยใช่ไหม
ตำรวจยืนอย่างเยอะ
นี่ไง
นี่ไงฉลาม
ไอ้นี่ปะ
ไอ้เต๋ยเหรอ
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่อันนี้ของมัน
อันนี้มัน
ปากฉลาม3 วัน
มันปาดป่ะหรือมันจิ้มเฉย
มันปาดเลย
ปาดเลยอะ
ใช่
คนเห็นเป็นร้อยอ่ะ
เรารอเอาคนนี้ใช่ป่ะหรือว่าไง
สงสัยเขาจะเฟลแล้วมั้งเนี่ย
เฟลแล้ว มึนทั้งบ้านเลยครับ
เวลารวมออกประเทศ
เฟลอะบอกเลย
ขอแล้วก่อนไอ้ก๊อตลงดิ
ที่ผมอยากได้ก่อนเหมือนกัน
เออมาดีแมวก่อนปะ
ขอไปนอนบ้านได้ไหม รอ
ไม่นอนแล้วมันพร้อมละพิงค่อยออกมาก็ได้
เองวิ่งโดนวิ่งโดน
มาเองหลับไหล
ได้มึงก็ไปทำให้เตรียมพร้อมก่อนที่มึงจะออกมา
กลัวแบบเพื่อนโดนไงเลยต้องอยู่
โดนมึงก็ยังช่วยได้ไง
โอเคครับไปแล้วครับ
เออเดี๋ยว พาก๊อตไปเอารถแบบ
แจ็คไม่เห็นรถ ไม่เห็นละ แต่บ้านนายวันเฮดได้ไป ดูว่ามันขึ้นบ้านใหม่กัน อย่างที่บอกแหละคือมันมีโถมกันเรื่องปกติอยู่แล้วต่อให้เราห้ามปรามยังไงมันก็เกิดการโถมกันอยู่แล้วครับ เราเป็นสตรีมเมอร์มืออาชีพไปแล้วอ่ะเราก็ต้องรับกับสิ่งนี้ให้ได้ดาบก็จัดการไปมีผู้คุมก็จัดการไป
เอารั้วออกได้ไงอะลุง
อะไรวะ
ทำไมไม่มีรั้ว
รั้วอะไรอ่ะมันไม่มีอยู่แล้วไม่ใช่หรอเฮ้ย
มีบ้านนี้มี
อันนั้นเลยครับ
เฮ้ยมึงไปไหนกันอ่ะพวกมันไปไหนกันอ่ะ เฮ้ยมึงไปไหนกันอ่ะ
บ้านสกอตกันพี่ผมเข้ามา
ไป ดูดิ เฮ้ยไปบ้านสกอตกัน ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะที่ไหนอ่ะมันไม่เกี่ยวเลยเว้ยไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่ ตามไม่ทันอ่ะ คือที่เนี้ยก็รัวเหมือนกันที่เนี้ย ที่นี่ก็รัวเหมือนกันด่าผมมีไม่กี่คนเองแต่ด่าผมยังทันเลย ขึ้นอยู่วิธีจัดการมากกว่าครับ
มึงตีเขาเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยมันตีกันเลยเหรอเอามันโดนยิงกันแล้วเนี่ย
ใช่ครับพี่แจ็คใช่ครับ
ไป
ทำไมเขาตีทำไมตีกันอ่ะ
ไม่รู้ว่าต้องถามพี่บอลนะลุงเดี๋ยวลองถามดูก็ได้
ถ่ายรูปลงมาแล้วด้วย
บอลอยู่ไหน
เราทำอย่าลืมใช้ F2 ทุกคนนะ
บอลอยู่ไหน
ด้วยนะก่อนจะจับอ่ะ
ไม่ใช่นี่ห
หลุดไม่ได้อ่ะ
บอลอยู่ไหนไอ้บอลอ่ะ
ครับพี่เฉยโทษทีครับพี่โทษทีครับ
หยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนหยุดก่อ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 น
มันตายได้เลยแทงสู้มันแทง
โดน
แทงสู้มันวางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด
ว่าไงพี่ไอ้บอล
ตีกันได้ไงตอนแรกกูบอกมันไปคุยกัน
ลุงมาทำไมนะลุง
ไม่ตอนแรกมันไปคุยกันไม่ใช่หรอไม่รู้มันตีกัน
เขาแจ้งตำรวจแล้วนะ
ใช่อ่ะ
เออเขาแจ้งตำรวจอีกแล้ว
เอาแล้ววะ
ห่อที่ไหนอ่ะ
เขาแจ้งตำรวจแล้วนะ
ครับพี่ พี่โนพี่นี่ยังมันยังไม่ได้ออกไปเอาของใช่ไหมพี่
ยังไม่ออกแต่มันค้าที่บ้านได้
ว่า
เอาให้รอบคอบนะ
อยู่ที่ไหน
มันห่อเราแล้วนะนี่
ให้ช่วยที่ไหน
ยิงไปเลย
นะ
เร็วต้องรีบ
ห่อเพื่อนผมแล้ว
เล่นไปเลย
อะไร
ว่าไงครับลุง
พี่
ทำไมอ่ะมีอะไร
เกาะมัน
เอาก็เหมือนลุงเรียกหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้เรียกกูแค่
อะไรของมันกันวะ
กันอยู่
ยี่มึงเยอะยิ่งหายเลยวันนี้
ไม่วิ่งมากันนะแก๊งเลย
เฮีย
บอกกับเพื่อนเราเดินหอแล้วนะ
เพื่อนเราเดินห่อแล้วนะมันก็มาหาลุง
แบ่ง
ไม่ตอนนี้กูยังงงอยู่ว่ามันมาคุยกันแล้วมันตีกันเฮ้ยมันได้ไอ้แชงอ่ะไอ้แจ็คไปช่วยดิ
แห่กันมาแล้ว
ไปช่วยเพื่อนได้ป่ะไอ้แชงเราได้ไอ้แชงมาไปเอาอยู่บ้านเรา
ที่ไหนครับ
บ้านเราไอ้เซิร์ชโทรมาขอดูมวยก่อน
เฮียมาเห็นเราไปสามพระภูมิ
เฮ้ยสวัสดีครับบอสไอ้เหี้ยบอสกูมาแล้วไอ้สัตว์
บอสจุก
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรครับบอสตอนนี้เขากำลัง
สวยพี่เบิร์ด
ไม่ใช่เหรอ
เป็นไงบ้างบอสสบายดีไหมครับ
อันนี้นะยิง
ส
วัสดีครับลูกพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เมื่อคราวที่แล้วเข้ามาตรงนี้แล้วลืมไอ้ที่ดูดยาบ้าไว้แถวเนี้ย หาไม่เจออะใครเก็บไปวะ
พี่ตูนรถผม320มาแล้วพี่จะไปเจอกับ32พี่
ไอ้คันที่ผมเจอข้างล่างเมื่อกี้คือพี่เหรอ
คันไหน320มา
ซีวิกผมพี่
ได้เจอได้
พอวัดกับ32ได้ยังอ่ะ
ได้อยู่
สูสีได้ป่ะพี่
ก็ต่อให้สัก200 เมตรน่าจะพอสูสีอยู่
ไว้เสร็จผมขอลองไปนั่งด้วยนะพี่อย่าลืมนะ
ตอนนี้ลื้อเป็นชิ้นเลยรถอะรอของอยู่
มีคันไหนบ้างที่พร้อมอ่ะ
เอาจริงๆป่ะไม่มี
มีอยู่คัน
ทุกคัน
มีอยู่คันหนึ่งที่
คันไหนวะ
ที่อยู่ในเอสคาเขียวๆอ่ะ
อ๋อขายให้ฟิกไปแล้วไงฟิกรอจากไฟแนนซ์อยู่
สรุปเอามาแล้วเหรอ
ใช่
ฮะเสียงโอ้โหกลับมาแล้วตัวท็อปกลับมาแล้วตัวท็อปกูมาอีกแล้ว
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นอูรุสมาเลยพี่ขึ้นอูรุสมาขึ้นอูรุสมา
มันพูดถึงใครไว้สัตว์
พี่เลย
หมายถึง
ไม่ได้พี่แหละใช่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้โห
เอ็งเฟี้ยว
อีกแล้ว
ไอ้หนุ่มเอ็งเฟี้ยวเหรอ
ไอตีมันจะท้าต่อยกับพี่อยู่อ่ะมันบอก
2 วันก่อนอยู่เชียงใหม่อยู่เลยอ่ะ
บ้านเคลียร์ไหมครับชั้น2
ใคร
มาได้ไงอ่ะ
มึงไม่บอกกูหน่อยกูจะได้ไปบุกเชียงรายหน่อย
ไปมาล้อถิ่นนี้ว่าคุมพี่มาไม่ได้หรอก
เฮ้ยแต่มันคุมจริงพี่ตูนมันคุมจริงมันคุมจริงมันคุมจริง
ต้องตรวจบัตรอ่ะ
ลูกน้องมัน
เหรอ
ลูกน้องมันเยอะมากเลยพี่
ไม่ได้
ใช่เหรอ
ใช่ลูกน้องตีอ่ะ
อ๋อแสดงว่าบ้านมันอยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลเลยดิ
ใช่อยู่ใกล้โรงเรียนไงลูกน้องมีลูกไงผมไปเรียนเยอะแถวนั้นอ่ะ
อ๋อก็ได้แค่นั้นอะไรเองอ่ะ
อย่ามาอย่าให้ถึงเชียงรายนะขอร้อง
ออกจากหมู่บ้านตัวเองก็โดนเด็กป.3 ตบแล้วมีคนเล่าให้กูฟังอยู่
ใครเล่าใครไม่มีนะไม่มีนะ
มีคนก็ถ่ายรูปมาอยู่ที่ไปกราบเขาว่าไม่ใช่เองเหรอ
ไม่ใช่ โอ้อันนี้นี่ใช่คนเดียวกับที่บิดตังไอ้นี่ปะเนี่ย บิดตังไซไลน์ปะเนี่ยบิดตังไซไลน์2 นาทีจ่าย600ปะเนี่ยในข่าวนี่ใช่คนเดียวกันปะเนี่ย
เอ้ามีคนถ่ายคลิปไว้ด้วยเหรอ
ใช่ พอ2 นาทีเองอ่ะให้600ก็บุญแล้วอ่ะพูดกันเนี้ย โอ้โห
2 นาทีให้600คิดดิแทงไปแค่3 ทีเองทีละ200ก็แพงกันนะ
แตกแล้วเหรอเสร็จแล้ว
เออ
โอ้โห โคตร fail โคตร fail เลยอ่ะโอ้โหโดนก็ถ่ายคลิปอีก
ทำไมพี่เสร็จไวขนาดนั้นพี่ตูนพี่ไวเกินนะพี่
เกียร์แตกกันเด็ก
บู
ทเยอะไปหน่อย
เคสเดียว
แล้วมึงไปได้แชมป์มาจากไหนอ่ะ
มันอยู่หน้าคุกผมก็เลยซัดซามันขับรถหนีผมด้วยเออ
เลือกกระเป๋าเลย
ลุงเอาป่ะ
ไอ้มึงเดี๋ยวให้แจ็คให้แจ็ค
เสื้อกระเป๋าอะไรพี่
มดนางพญามาแน่750 750
อะไรมดนางพญามูล
ขอข้าวกินหน่อยขอข้าวกินหน่อย
มาแน่แต่ผมล้อมันอยู่นะมันบอกว่าไอเนี่ยหน้าตัวปลอมถ้าจะเอามันมา
986 986
เอาชักนม
ขอบคุณครับ
พี่ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตูนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคุย
ในภูมินะพี่
มึงเดี๋ยวมึงให้แจ็คเลย
ได้
มาแล้วตำรวจมาแล้วไอ้เหี้ยมึงเอารถเข้าไปไว้ในบ้านดิมึงเอาศพเข้าไปไว้ในบ้านดิเซิร์ก พี่ผมอยากได้คันเนี้ยพี่ พี่โดน
R8 เนี่ยเหรอ
ใช่เท่าไหร่พี่ตอนนั้น
โอ้ตัวนี้ V10 พัดต้องมี10 กว่าล้านนะ นี่มันตัวใหม่เลยอะ ออกใหม่18.9 ล้าน
ยิงฮอล่วงเว้ยเซิร์ฟเมื่อกี้
ใช่เหรอหลอกเกิน
เออว่าเท่กูเพิ่งเคยยิงล่วงคันแรก เพิ่งรู้ว่าถ้าเกิดยิงแล้วแบบรับฮอมันจะตกเลย
บอสใหญ่มาบอสใหญ่มาด้านซ้ายบอสใหญ่มา อยู่ข้างในแจ็คอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างในเฮ้ยตามช่วยไอ้แจ็คด้วยนะไอ้ที่เอาเคสเดียวพอค่อยๆเล่นเอาชัวร์เอาชัวร์เอาเคสเดียวพอเอาชัวร์ ใช่เอาชัวร์
หรอ
ไอ้แชงเหรอไอ้แชงมันจะได้เหรอหมายถึงมันจะมาเหรอมันต้องเป็นไอ้ชักนมหรือเปล่าไอ้สัตว์
มาอยู่แล้วหัวหน้ากำมารอ
ไม่มันต้องชักนมหรือเปล่าไอ้เหี้ย
เหมือนหุ่นเชิดอะเหมือนหุ่นเชิดไอ้แชงเหมือนหุ่นเชิดอะ
เหมือนหมาใส่ปอกคอ
เหมือนหมาเลียปากหมาเลียปากอะไอ้แชงอะ
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง